ก็คือสิ่งแรกที่เราต้องตรวจสอบนะครับ ว่าวันรับรถในตอนแรกเนี่ยว่าเราจะได้อะไรบ้างก็คือ หนึ่งให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับกุญแจแล้วก็กุญแจรถนะครับเราจะได้มาสองดอกก็คือแล้วก็จะได้ตัวสาย wristband ที่ใส่มาด้วยนะครับหนึ่งอัน แล้วก็จะมีตัว ตัวชุดชาร์จแบตนะจะเป็นเหมือนหม้อแปลงนะครับเอาไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่เวลากรณีที่แบตหมดนะครับแล้วก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องหนึ่งอันนะครับเรื่องจุดยึดน็อตต่างๆนะครับของรถนะครับเราต้องตรวจดูเองนะบางทีแล้วก็ปัญหาที่เพื่อนๆหลายคนเจอก็คือพวกน็อตยึดจุดต่างๆเนี่ยอาจจะขันมาไม่แน่นนะเราก็ต้องตรวจเช็คเองเบื้องต้นนะครับพอหลังจากตรวจดูน็อตแล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูเรื่องเบาะนะครับวิธีเปิดเบาะก็คือปุ่ม seat นะครับตามคู่มือเขียนไว้ว่าให้กดค้างนะครับแล้วเบาะมันจะดังเสียงแป๊กขึ้นมาครับแล้วก็เปิดขึ้นมาดูนะครับก็แล้วก็เพื่อนๆลองเช็คดูก่อนว่าตัวไอ้ที่ปิดเบาะด้านหลังนะครับเขาจะบากมาให้ว่าเหมือนมันจะมาทับกับตัวลูกยางซีลยางตรงเนี้ยถ้าทับมากๆมันก็จะแตกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้ลองปิดปิดเบาะลงมาครับแล้วก็ลองเปิดหลายๆครั้งเพราะบางบางเคสอะที่ผมเห็นนะครับมีบางคน solenoid ตัวด้านในครับมันเสียนะก็ต้องส่งเอ่อเคลม แจ้งเปลี่ยนเหมือนกันเรื่องที่สามนะครับก็คือเรื่องน้ำยาหม้อน้ำเช็คดูน้ำยาตัวหม้อน้ำนะครับจะอยู่ด้านในนะครับให้ตั้งรถตรงนะครับแล้วก็ตรวจดูน้ำยาหม้อน้ำหรืออยู่ในระดับจะมีตัว low กับ high นะมันต้องอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับก็คือถ้าต่ำกว่านั้นนะก็แจ้งทางเซลล์ได้แล้วก็เรื่องต่อมาใกล้ๆกันก็คือสายเบรกแต่ผมก็ยังไม่ได้แก้ปัญหานะแต่มันก็ไม่ได้ขูดมากครับเพราะเขาใส่ ตัวยางรองมาให้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีปัญหาตอนนี้ต่อมาเป็นเรื่องของจุดรั่วซึมตามชุดข้างนะครับที่เพื่อนกันเจอกันเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับจะมีน้ำมันเครื่องซึมออกมารวมถึงเอ่อ ใต้เครื่องนะครับจะมีเอ่อน้ำมันรั่วซึมหรือว่าน้ำยาหล่อหล่อเย็นเนี่ยเอ่อมันจะซึมออกมาก็ต้องเช็คก่อนแล้วก็หลังจากดูนั้นเสร็จก็ให้มาดูเอ่อในส่วนของหน้าปัด นะครับเดี๋ยวผมเดินมาให้ดูเพราะว่ามันจะมีผลกับเซ็นเซอร์ลมยางเนาะมันจะตรวจโชว์ด้วยแล้วก็รวมถึงไฟหน้าแล้วก็สปอตไลท์นะบางท่านไฟหลังติดข้างเดียวนะครับไม่ได้เช็คก่อนแล้วก็มีคนถามผมมาว่าเรื่องจุดบอกหมายเลขเครื่องกับหมายเลขตัวถังรถนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็คือหมายเลขเครื่องนะครับให้ดูด้านล่างนี้นะครับนี่ จุดนี้นะครับหมายเลขเครื่องแล้วก็ในส่วนของหมายเลขตัวถังก็คือจะอยู่ใต้ไฟท้ายนะครับ ถ้ามองเข้าไปจะเห็นจะมีแผ่นพลาสติกปิดอยู่จุดนี้นะครับก็ ต้องแกะแผ่นพลาสติกออกนะครับถึงจะเห็นแต่จริงๆตอนรับรถใหม่ๆเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ตรงแผ่นป้ายทะเบียนนะครับคือตรงนั้นเรามันจะมีบอกแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับรวมๆก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ระหว่างนั้นเพื่อนใช้รถไปประมาณ หนึ่งพัน กิโลแรกเนี่ยอยากให้พยายามเอ่อมันตรวจเช็คก่อนว่าระหว่างที่เราใช้ หนึ่งพัน กิโลแรกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเอ่อขึ้นไหมน็อตหลวมหรืออะไรเงี้ยก็ให้แจ้งกับศูนย์แล้วก็เข้าไปเคลมได้เรายังอยู่ในระยะเคลมนะก็อย่าไปเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับ